ว่ากันว่าบรรพบุรุษผมสอนคนเขียนอักษร
ช่วยฉันด้วย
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 เรียกศูนย์เรียกศูนย์กู้ภัยกู้ภัย ตบตำรวจเหรอ
ถึงไม่เหมือนแต่ผู้หญิงคนนี้เป็นตำรวจจริง
ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนมีคำอธิบายแบบตรรกะของมันอยู่
นายมองเห็นเหรอ
นายทำอะไรกับฉัน
ก็บอกว่าไม่ได้ทำไง
นายทำ
ไม่ได้ทำ
ต่อยคนเหรอ
หานายเจอแล้ว
Oh No! ผีแซดกับแบดบอย
ฉันอยากเทศนายตั้งนานแล้วแต่งชุดโบราณพูดและทำต้องเอื่อยตามด้วยอะ
เพื่อนนายป่วยเหรอ?